MT4 ไม่ได้ยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ก็หนึ่งทางเลือกของการเทรดนะคะ ก็จะมีโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่า MT4 หรือว่า MetaStock ค่ะ การใช้ MT4 นะคะ เราสามารถแค่ one click เท่านั้นเองนะคะ ในการตั้งคำส่งคำสั่งไปง่ายขึ้นต่อการที่เราจะใช้งานการเทรดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันง่ายแค่ไหนนะคะ ชมกันเลยค่ะ
เอาตัวโปรแกรม MT4 เปล่าๆก่อนเลยแล้วกัน หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ฟึบขึ้นมา อ่า นี่คือตัวโปรแกรม MT4 สมมุติว่าเรา install เรียบร้อยแล้วแหละ แล้วเราก็เปิดกราฟแต่งสีสันกราฟเรียบร้อยแล้วแหละ ตอนนี้ตลาดปิดแล้วนะครับ ผมไลฟ์ตอนเที่ยงครึ่งกว่าๆก็ตลาดปิดแล้ว feed ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อว่า Symbol Dummy เอส ห้าสิบ Dummy นะครับ เราสร้าง feed นี้ขึ้นมาให้วิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน เอาไว้ใช้ในการเรียนการสอนไว้ใช้ซ้อม เจ็บว่าราคาที่มันขยับอยู่มันไม่ใช่ราคาตลาดจริงๆนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ เห็นราคาเป็น แปดร้อยสี่สิบสาม เนี่ยไม่ต้องตกใจนะ อันนี้เรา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 ทำมาเพื่อให้ทุกคนสามารถเอาไปซ้อมมือได้ สร้างความคุ้นเคยในการที่จะเอาโปรแกรม MT4 ไปเทรดซ้อม เจ็บว่าราคาที่มันขยับอยู่มันไม่ใช่ราคาตลาดจริงๆนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ เห็นราคาเป็น แปดร้อยสี่สิบสาม เนี่ยไม่ต้องตกใจนะ อันนี้เรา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 ทำมาเพื่อให้ทุกคนสามารถเอาไปซ้อมมือได้ สร้างความคุ้นเคยในการที่จะเอาโปรแกรม MT4 ไปเทรดนะครับ ซึ่ง เอส ห้าสิบ Dummy ก็จะลักษณะสัญญาก็จะเหมือนตัว เอส ห้าสิบ เลยนะครับ ก็คือจุดละ สองร้อย บาทนะครับ จุดละ สองร้อย บาท ลักษณะการส่งคำสั่งของโปรแกรม MT4 นะครับ สิ่งที่มันแตกต่างเลยเลยเนี่ยก็คือว่าพฤติกรรมการยิงออเดอร์ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนที่เราเคยใช้แพลตฟอร์มอื่นๆมานะครับ ก็คือว่าปกติแล้วสมมติว่ากราฟเนี่ยดัชนีเนี่ยมันไหลลงมาเนี่ย ตอนนี้ผมเปิด time frame หนึ่งที สมมติว่าดัชนีมันไหลลงมาตรงนี้ฟึบนะครับ แล้วเราอยากจะเปิด long นะครับ เราอยากจะเปิด long ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นเนี่ย คุณก็อาจจะต้องมาคีย์ว่าเป็น long open ใส่ราคาเข้าไปนะครับ ใส่ symbol เข้าไปแล้วก็กดนะครับ แล้วมาใส่ PIN นะครับ ก็อาจจะเสียเวลาอยู่บ้างนะครับ แต่แพลตฟอร์มเราเนี่ย เรามีฟังก์ชันที่ชื่อว่า one click trading ซึ่งมันจะอยู่ตรงบนบนซ้ายตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิดกราฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมี panel ที่ชื่อว่า one click trading อยู่มุมบนซ้ายตรงนี้ที่ผมเอาเมาส์ไปจิ้ม พอผมกด show trade panel ปุ๊บ ก็จะมีกล่องฝั่ง sell ฝั่ง buy แล้วก็มีกล่องตรงกลางให้ใส่ volume ถ้าผมอยากจะใส่สองสัญญา ผมก็ใส่เลขสองเข้าไป ถ้าผมอยากจะเล่นหนึ่งสัญญา ผมก็ใส่เลขหนึ่ง สมมุติว่าผมใส่หนึ่งสัญญาแล้วกัน แล้วผมคิดว่าเฮ้ย ตัวผมเองอ่ะอยากจะเปิด long แล้วแหละ ผมก็แค่เอาเมาส์นะครับ มาจิ้มที่ฝั่ง buy แล้วผมก็กดไปหนึ่งครั้งปุ๊บแบบนี้นะครับ จังหวะที่ผมคลิกเมื่อกี้แบบนี้คือ match แล้วนะครับ คุณคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ปุ่ม one click trading ตรงนี้ คือการโยน market price ถ้าคุณเปิดกด buy เนี่ยเขาก็จะโยน market price ไป match ที่ฝั่ง offer นะครับที่ฝั่ง offer ราคาที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นราคา last นะครับจะเป็นราคา last price นะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูราคา bid offer จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา สอนในรอบหน้าก็จะเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่ง นะครับจะเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Smart Panel ซึ่งก็จะ Advanced ขึ้นกว่าเดิมนะครับจะ Advanced ขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าวันนี้ขอเป็น Basic ก่อนเอาเป็น MT4 เปล่าๆเพียวๆก่อนนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย เวลาคุณจะยิงออเดอร์คุณกดทีเดียว one click trading กดเปรี้ยง match เลย นะครับกดเปรี้ยง match เลยนะครับถ้าผมอยากจะปิดออเดอร์ ผมก็ ผมก็จะกด close ตรงนี้นะครับกด close ตรงนี้ อ่ากด close ตรงนี้ปุ๊บ นี่คือปิดออเดอร์ถ้าผมถือ buy อยู่ผมกด close ไปแบบเมื่อกี้เนี่ย ผมมันระบบมันก็จะโยน market price ไปที่ฝั่ง bid อ่าเดี๋ยวผมจะลองกด buy อีกครั้งหนึ่งนะครับเปิด long นะครับ buy ก็คือเปิด long อ่าราคาตอนนี้อยู่ที่ แปดสี่หนึ่งจุดหก ขอ buy สักสองสัญญาแล้วกันผมใส่เลขสองตรงนี้นะครับผมเห็นราคาปุ๊บผมโอเคแล้วผมดูทรงกราฟปุ๊บผมกด buy ปึ้ง match เลยนะครับเป็น market price นะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นจากหน้าจอโปรแกรม MT4 เนี่ยนอกจากเราใช้ one click ได้ง่ายแล้วเนี่ย เราจะเห็นเส้นปะ หรือว่าต้นทุนของเราอยู่บนกราฟเลยนะครับ ให้สังเกตนะครับให้สังเกตเดี๋ยวผมจะขอ ทุกท่านลองดูตามเมาส์ของผมนะครับ จะเห็นว่าบนหน้าจอของทุกคนเนี่ยนะครับ ก็จะมีเส้นปะสีเขียวเป็นแนวนอนตรงนี้แหละ นะครับเส้นปะสีเขียวเป็นแนวนอนเส้นปะสีเขียวนี้เนี่ยจะมีคำว่า buy อยู่ นะครับจะมีคำว่า buy นะครับ buy สองสัญญาก็คือว่าผมอะ ได้ต้นทุน buy เปิด long อยู่สองสัญญามีเลขออเดอร์อยู่ซ้ายสุดตรงนี้ แต่ถ้าคุณมาลงมาดูข้างล่างหน่อยตรงกล่องที่ชื่อว่า terminal ก็คือกล่องตรงนี้เลยนะครับกล่อง terminal กล่องนี้ นะครับ กล่อง terminal นี้นะครับก็จะบอกว่าเลขออเดอร์เนี่ยสองแปดเจ็ดเจ็ดหกศูนย์ศูนย์เนี่ยคือออเดอร์ไม้นี้นะสองแปดเจ็ดเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ เปิดไปตอนเวลากี่โมง เปิดฝั่ง buy นะ จำนวนสองสัญญา symbol อะไรต้นทุนที่ได้เท่าไหร่ stop loss ยังไม่ได้ตั้ง take profit ยังไม่ได้ตั้ง ราคาร้านปัจจุบันเป็นเท่าไหร่คอมมิชชั่นเท่าไหร่ tax เท่าไหร่ กำไรขาดทุนเป็นเท่าไหร่ส่วนสีเทาข้างล่างนี้คือกำไรขาดทุนหลังหักค่าคอมและ tax เป็นเท่าไหร่เราก็จะเห็นออเดอร์อยู่ตรงนี้ คราวนี้ความพิเศษของของของเขาเนี่ยก็คือว่านอกจาก one click trading แล้วเนี่ย การที่คุณเห็นต้นทุนอยู่บนโครงสร้างของกราฟเนี่ยเดี๋ยวผมลอง zoom in เข้าไปให้ดูนิดนึง การที่คุณเห็นเส้นปะสีเขียวต้นทุนอยู่บนโครงสร้างของกราฟเนี่ย มันคือการเทรด on chart ถามว่ามันดียังไง มันทำให้คุณจินตนาการได้ว่า ต้นทุนที่คุณถืออยู่เนี่ยอยู่จุดไหน
ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะให้นักลงทุนได้ทราบถึงการเทรด MT โฟร์ on chart ว่ามีความยากง่ายอย่างไรบ้าง